Ladies and gentlemen คลิปนี้จะมาสรุป live patch สองจุดสอง ของเกม Zenless Zone Zero ที่เพิ่งปล่อยออกไป โดยจะแบ่งเนื้อหาเป็นดังนี้ครับ โค้ดจะมีอันเดียว อย่าลืมกรอกกันนะ รอบนี้ให้เวลา สอง วันแน่ แล้วไม่รอช้ามาเริ่มกันเลยครับ ตัวละครระดับ S ตัวแรก ฟีดเอ้ยซีดรักแรกพบครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ธาตุไฟฟ้าสายโจมตีรุนแรง เมื่อมีสายโจมตีรุนแรงในทีมจะกำหนดให้ตัวนั้นเป็นคู่หู เมื่อคู่หูใช้สกิล อี เอ็กซ์ ซีดจะได้ buff เพิ่มพลังโจมตีกับ crit damage แล้วเมื่อซีดใช้สกิล อี เอ็กซ์ และสลับกลับไปที่คู่หู คู่หูก็จะได้รับ buff ด้วย เมื่อเปิดใช้งานทั้งสอง buff พร้อมกันจะทำให้ทั้งซีดกับคู่หูทำ damage ได้เยอะขึ้น เวลาซีดอยู่บนสนามแล้วสร้าง damage จะฟื้นฟูพลังงานให้คู่หูกับเกจด้านซ้ายบนของตัวเอง เมื่อถึง milestone ที่กำหนดจะเรียกซีดใหญ่มาซัดหน้ามอนได้ ulti จะให้เราดูเท้าสร้าง damage ไฟฟ้าจำนวนมาก พร้อมฟื้นฟูเกจให้จำนวนหนึ่ง หลังจากนี้จะมีแอนิเมชันสั้นของซีดด้วยนะ ตัวต่อมาออฟฟี่กับมากัส รักแรกพบครั้งที่ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม ธาตุไฟสายโจมตีรุนแรง เมื่อเพื่อนร่วมทีมโจมตีออฟฟี่จะช่วยโจมตีนอกสนามอีกแรงและสะสมเกจ เมื่อเกจเต็มการกดสกิล อี เอ็กซ์ ค้างไว้จะจีศัตรูและใช้ parry ได้ด้วย ถ้า parry ติดจะจีแรงขึ้นไปอีกขั้น การจีโดนศัตรูจะแจก buff เพิ่มพลังโจมตีให้ทุกคน ถ้าระหว่างมี buff เกิด After Shock จะยืดระยะเวลา buff ไปอีก และถ้าในทีมมีตัว stun หรือตัว support damage After Shock จะไม่สนพลังป้องกันศัตรูบางส่วนด้วย ulti จะโคตรจีนานกว่าเพลงพีเสดิร์ดจบละ ตัวโจมตีรุนแรงแบบใดเนี่ย นี่มันตัว sup ชัดๆ แบงบูใหม่ของ OBOLSQUAD Mercury จะขี่รถถังมาจีศัตรู แถมเอาหัวหม่งมอนตอน chain attack กับอีกตัว Excalibur น้องดึงดาบไม่ออกเลยฟาดศัตรูทั้งก้อนหิน แต่ถ้าดึงออกก็จะฟันดาบเป็น combo โดยมีโอกาสดึงออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามีตัวสายตัดสะบั้นอยู่ด้วย ซึ่งตอนนี้มีแต่ยีเฉวน Excalibur จะหาได้จากอีเวนต์เดี๋ยวมาว่ากันอีกที ตู้กาชาครึ่งแรกซีดกับ Trigger rerun ตัวระดับ A เป็นแก๊งรับจ้างสารพัด ครึ่งหลังจะเป็นออฟฟี่กับอีฟลิน rerun ตัวระดับ A เป็นลูซี่เดสวากับลูกผู้ชายตัวจริง แล้วมีน้องเมอร์คิวรีเพิ่มในตู้แบงบูเนื้อเรื่องรอบนี้แม้เราจะขัดขวางแผนการของพวกลัทธิได้ แต่สถานการณ์ของเมืองก็ยังไม่สงบลง เหมืองขุดแร่ยังแบ่งเค้กไม่ลงตัว และมีแอสมาก็กระจายไปทั่ว Hollow scale ใกล้ระดับอเวนเจอร์ขึ้นทุกที โดยรอบนี้ทาง OBOLSQUAD ลงมาลุยด้วยอีกทีม เพื่อหยุดยั้งลัทธิที่กำลังอัญเชิญอะไรสักอย่างโอ้ นั่นบอสใหม่เหรอ เอ่อใบสมัครเข้าลัทธิอยู่ไหนอะมีในเรื่องตัวละครซีดของออฟฟี่ไม่มีนะ มาที่ gameplay รูปโปรไฟล์ใหม่ของซีดกับออฟฟี่จีบทั้งคู่ได้มีวอลเปเปอร์เคลื่อนไหวด้วย disc ใหม่ สอง อัน Dawn's Bloom เพิ่ม damage การโจมตีปกติ น่าจะใส่ให้ซีดกับจูยวนมั้ง กับอีกอัน Moonlight Lullaby ใส่ให้ตัว sup Event รอบนี้ Tower Defense Rerun เพิ่มเติมคือมีแบงบูใหม่ให้ตั้งป้อม มี Excalibur เป็นรางวัล ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Simulator ทดลองใช้ตัวละครใหม่ และพยายามดันให้ศัตรูโดนเชือก Event ทดลองตัวละคร rerun เพิ่มเติมคือมีซีดกับออร์ฟี่ Event เกมดนตรีกดให้ตรงจังหวะที่เหมือนจะ rerun แค่เปลี่ยนหน้าตา Event ถ่ายรูป ถ่ายรูปที่กำหนดแล้วเลือกรับชุดแบงบูสวนครัวไปตกแต่งห้องหนึ่งใน สาม อันนี้ rerun ไหมนะ Event ใช้พลังงาน rerun ที่เอาของไปเปิดแผ่นป้ายรับรางวัล login เจ็ด วัน รับฟิล์มเปิดกาชา สิบ roll ในครึ่งแรก บูปอง สิบ roll ในครึ่งหลัง และฟาร์ม disc เกลือกับของอัพตัวละคร สอง เท่า มาที่ความเจริญ ปรับ ยู ไอ Gameplay บริหารวัดให้ดีขึ้นแบบปรับเยอะมาก เลือกทีม Preset ที่จัดไว้เล่นกับศึกวิกฤตได้แล้ว แถม gameplay ยากกว่าเดิมเพราะต้องเล่นมือเดียว ขยายวงล้อ Quick Slot ให้เป็น แปด ช่อง Stalk Agent ที่ชอบง่ายขึ้น โดยจะมีไอคอนขึ้นใน map ว่าอยู่ไหน จะปิดก็ได้นะฟีเจอร์นี้ แต่จะปิดกันจริงๆเหรอ เวลาเดทเลือกได้แล้วว่าอยากเป็นอาหวังหรือเป็นคนขายขำ ซ่อน agent ที่ยังไม่มีได้เวลาเลือกตัวละคร เพิ่มฟังก์ชันแนะนำการใส่ W Engine ของตัวละคร ขยายชั้นวางของวางได้มากสุด ยี่สิบ ชิ้น แล้วก็collab กับ Razer มิยาบิ gaming มีเก้าอี้แผ่นรองเมาส์อันแค่เนี้ยเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ด เอ้าไม่ใช่เก้าอี้พลาสติกเหรอ หูฟังก็ไม่มีด้วย อยากเห็นมิยาบิใส่หูฟังซะหน่อย ก็จบแล้วครับคลิปนี้ เหมือน Event rerun จะมาบ่อยนะ แปลว่า patch หน้าจะมีอะไรเบิ่มๆรอเราอยู่หรือเปล่า สุดท้ายขอขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามและสมัคร member กันเข้ามา มีคลิปใหญ่มากๆ รออยู่ในอนาคต ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปนอนก่อน สวัสดีครับ